เจ๊แม่งโอ้เดินผ่านกล้อง
ระหว่างชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองหนึ่ง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีสะพานหินเข้าจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งค่ะ สถานีลพบุรี เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
เปิดไฟกระพริบมาเลยนะครับ
เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่ง
และสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถเที่ยวถูกต้องครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนเที่ยวล่องขบวนหนึ่งศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจอดที่หน้าบนขบวนรถขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลพบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บ้านหมอสถานีท่าเรือสถานีหนองวิวัฒน์สถานีชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีต่อสถานีลพบุรีขอขอบคุณครับ
Love how you put it on. You know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Oh yeah. Me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido más pidiendo más. Estoy caminando sin ningún apuro. Despacito.